สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอนะครับโปรเจกต์หุ่นยนต์ตรวจจับใบหน้าครับ โดยสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ มีดังนี้ครับ หนึ่ง นายศิววัฒน์ แสงจุ้ยวงศ์ครับ สอง นายสุทวีผลโต สาม นายอธิป สุขเกษมครับ วัตถุประสงค์ของพวกเรานะครับ หนึ่ง ตรวจจับใบหน้าครับ สามารถตรวจจับใบหน้าโดยการให้ เอ ไอ ครับเรียนรู้หน้าผ่านโปรแกรม Python ครับ สอง ส่งแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบผู้คนครับ เมื่อเจอคนที่ไม่ได้จดจำใบหน้านะครับ จะส่งแจ้งเตือนซ้ำและบอกว่าพบบุคคลที่ไม่รู้จัก แต่เมื่อเป็นคนที่จดจำใบหน้านะครับ จะส่งแจ้งเตือนแค่ครั้งเดียวครับ แล้วแสดงผลว่าพบบุคคลที่รู้จักครับ สาม นะครับ รถเคลื่อนที่หลบหลีกสิ่งกีดขวางอัตโนมัติครับ สามารถเคลื่อนที่หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้เองนะครับ โดยที่ไม่ชนสิ่งกีดขวางครับ สี่ แยกแยะวัตถุกับคนครับ กล้องสามารถตรวจจับได้ว่าสิ่งที่เห็นนะครับเป็นคนหรือว่าเป็นวัตถุครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ อี เอส พี สามสิบสอง Cam ครับ เอาไว้สำหรับรันโปรแกรมที่ไว้ตรวจจับใบหน้าครับ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เอาไว้รันโปรแกรมสำหรับขับเคลื่อนรถครับ Ultrasonic Sensor นะครับ ไว้สำหรับตรวจจับวัตถุครับ สิ่งกีดขวางต่างๆ แอล สองเก้าแปด เอ็น นะครับ เป็นไดร์มอเตอร์ที่เอาไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ของล้อครับ แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก ครับ เป็น Step Down ที่เอาไว้ลดไฟจาก แอล สองเก้าแปด เอ็น นะครับ เข้าสู่บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ครับ บอร์ดครับ เอาไว้สำหรับต่อเชื่อมสายไฟต่างๆในวงจรครับ Power Bank เอาไว้จ่ายไฟให้สำหรับ อี เอส พี สามสิบสอง Cam ครับ ชุดหุ่นยนต์ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ประกอบไปด้วยมอเตอร์สองตัว ล้อสองอัน ล้ออิสระ และก็รางฐานครับ
หลักการทำงานของรถนะครับก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วน โดยส่วนแรกเนี่ยก็คือการขับการเคลื่อนที่ของรถแบบอัตโนมัติครับ ในสภาวะปกติ รถเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยที่มีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกคอยตรวจจับสิ่งกีดขวางภายในระยะ ยี่สิบ เซน หากว่าตรวจพบสิ่งกีดขวางเนี่ยก็จะสั่งให้รถเนี่ยหยุดทำการหยุดการทำงาน และถอยหลังและหลังจากนั้นหันซ้าย ก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปเนี่ยเราจะสั่งให้เซ็นเซอร์ตรวจจับอีกครั้ง เพื่อที่ให้แน่ใจว่าจะไม่มีสิ่งกีดขวางอีก หลังจากนั้นจึงค่อยขับต่อไป และในส่วนที่สองครับ จะเป็นในส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง Cam หากว่าตัวกล้องเนี่ยตรวจพบบุคคลได้ รถเนี่ยจะทำการหยุดนิ่ง และทำการสแกนใบหน้าของบุคคลนั้น และหากว่าเป็นใบหน้าที่จดจำไว้เนี่ย ก็จะมีการส่งแจ้งเตือนไปที่ไปที่ Telegram ว่าตรวจพบบุคคลที่รู้จัก แต่ถ้าหากว่าเป็นใบหน้าที่ไม่ได้ถูกจดจำไว้เนี่ย ก็จะแจ้งเตือนว่าพบบุคคลแปลกหน้า ต่อไปก็ไปลองดูการทำงานของหุ่นยนต์กันครับ จากวิดีโอนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นการเคลื่อนที่ของรถแบบอัตโนมัตินะครับ ในคลิปก็จะเห็นว่ารถเนี่ยจะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ และเมื่อพบสิ่งกีดขวางภายในระยะ ยี่สิบ เซนเนี่ยตัวรถก็จะทำการหยุดถอยหลังและหันซ้าย แล้วก็ทำการเดินหน้าต่อไปครับ จากคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทำงานของ อี เอส พี สามสิบสอง Cam ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อตัวกล้องเนี่ยตรวจจับ ภาพบุคคล ในระยะได้เนี่ยก็จะสั่งให้รถเนี่ยหยุดการทำงานครับผม ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของโค้ดกันบ้างว่า หากตัวกล้องเนี่ยสามารถตรวจพบบุคคล โดยที่ว่าภาพของบุคคลมีเฟรมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเฟรมกล้องทั้งหมดนะครับ ก็จะทำการส่งสัญญาณไปที่ตัวมอเตอร์ให้ทำการหยุดหมุน เพื่อที่ว่าจะได้ทำการตรวจจับใบหน้าต่อไปนะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการสแกนใบหน้าของโดยใช้กล้อง อี เอส พี สามสิบสอง Cam นะครับ จากในคลิปก็จะเห็นว่าหากว่าตรวจพบบุคคล ที่น่าสงสัยนะครับ หรือเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลแล้ว ก็จะส่งแจ้งเตือนไปที่ Telegram พร้อมกับรูปภาพ และแจ้งว่าตรวจพบบุคคลที่ไม่รู้จัก แต่ถ้าหากว่าตัวกล้องเนี่ยตรวจพบบุคคลที่รู้จักนะครับ ก็จะส่งแจ้งเตือนไปที่ Telegram พร้อมกับรูปภาพ พร้อมกับระบุตัวตนของผู้ที่จดจำใบหน้าได้ครับผม
สำหรับหลักการทำงานของโค้ดนะครับ เราจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน คือโค้ดสำหรับตรวจจับใบหน้า โค้ดสำหรับตรวจจับร่างกาย โค้ดสำหรับกล้อง และโค้ดสำหรับมอเตอร์ครับ โดยโค้ดสำหรับใบหน้าเนี่ยก็จะมี input.py ที่ทำหน้าที่บันทึกใบหน้าคน แล้วก็ใช้ train.py เนี่ยสำหรับ train ใบหน้านั้นๆครับ จะได้เป็นไฟล์จะได้ไฟล์เป็น trainer.yml มา ซึ่งเอาไปใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการส่งข้อมูลไป Telegram ครับ โดยเราใช้ telegram.py เนี่ยในการส่งข้อมูล ต่อไปเป็นโค้ดสำหรับตรวจจับร่างกายครับ เราจะใช้โมเดล MobileNet เอส เอส ดี ในการตรวจจับร่างกาย ที่อยู่ในโค้ด body detect py ครับ ต่อไปเป็นโค้ดสำหรับกล้องนะครับ เราจะใช้ Camera Web Server นะครับในการรัน แล้วก็โค้ดสำหรับมอเตอร์ครับ เราเป็น Motor Drive Web Server ครับ ขอบคุณครับ
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ดของรถเคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ เป็นโค้ด Arduino สำหรับ อี เอส พี สามสิบสอง เริ่มกันที่ฝั่งซ้ายนะครับ โค้ดเนี่ยก็จะมีการประกาศ พอร์ตในการเชื่อมต่อของ บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ที่เชื่อมกับ Drive Motor แล้วก็ Ultrasonic Sensor นะครับ ต่อมาก็จะมีการประกาศความเร็วมอเตอร์ และระยะทางที่ตัวเซนเซอร์ Ultrasonic ในการจับนั่นก็คือระยะ ยี่สิบ เซนครับ แล้วก็มีในส่วนของโค้ดการเชื่อมต่อของ Wi-Fi ระหว่างตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ที่เชื่อมกับ ตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Cam ครับ ต่อมาในหน้ากลางนะครับก็จะมี void loop นะครับ นั่นก็คือคำสั่ง loop สำหรับการตรวจจับ หรือก็คือให้หากว่ารถเนี่ยพบระยะสิ่งกีดขวางภายในระยะ ยี่สิบ เซน ก็จะเข้าตามคำสั่ง loop นี้นะครับ ต่อมาก็จะมีคำสั่งของตัว Ultrasonic ในการทำงานให้ตรวจจับภายในระยะ ยี่สิบ เซน และในฝั่งขวาสุดก็จะมีโค้ดของคำสั่งเดินหน้า คำสั่งหยุดของมอเตอร์ การถอยของมอเตอร์ หันซ้ายหันขวาของมอเตอร์ แล้วก็มีตัวฟังก์ชันในการหยุดรถ ถอยหลัง แล้วก็หันซ้าย เพื่อที่จะนำไปใช้ในโค้ดหน้ากลางของ loop นะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดสำหรับ อี เอส พี สามสิบสอง Cam นะครับ โดยโค้ดเนี่ยเราจะเอามาจาก Camera Web Server ครับ โดยเราจะใส่ เอส เอส ไอ ดี ก็คือชื่อ Wi-Fi ของเราครับ แล้วก็ Password ก็เป็นรหัส Wi-Fi ที่เราได้ที่เราใช้นะครับ เมื่อเรากด run เนี่ยจะได้ ไอ พี address ที่เป็น Web Server ออกมาครับ ครับ ต่อไปก็เป็นโค้ดสำหรับบันทึกรูปภาพนะครับ โดยรับภาพจาก ไอ พี address ที่ได้จาก อี เอส พี สามสิบสอง Cam ครับ โดยใช้โมเดล Haar Cascade Frontal Face ในการตรวจจับใบหน้าครับ และบันทึกในโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพเป็นจำนวน หกสิบ รูป เพื่อใช้ในการ train ใบหน้าในโค้ดต่อไปครับ ต่อไปเป็นโค้ดสำหรับ train ใบหน้านะครับ โดยรับภาพจากโฟลเดอร์เก็บรูปภาพครั้งที่แล้วมา แล้วก็ใช้ แอล บี พี เอช Face Recognizer ในการ train ใบหน้าครับ จะได้เป็น ไอ ดี ของใบหน้านั้น แล้วก็ได้ไฟล์ที่ชื่อว่า trainer dot yml มาครับ ครับ ต่อไปเป็นโค้ดสำหรับตรวจจับร่างกายและสั่งการ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ โดยเราใช้โมเดล MobileNet เอส เอส ดี ในการแยกแยะวัตถุและก็ตรวจจับร่างกายของมนุษย์ครับ ถ้าเราตรวจจับร่างกายของมนุษย์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพเนี่ย จะสั่งการให้ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยหยุดมอเตอร์รถครับ ครับ ต่อไปเป็นโค้ดสำหรับตรวจจับใบหน้าและส่งเข้า Telegram นะครับ โดยต้องสร้างโทเค็นและ Chat ไอ ดี ของ Telegram ก่อน เพื่อจะได้สามารถส่งข้อมูลไปยัง Telegram ได้ โดยโค้ดจะรับภาพจาก อี เอส พี สามสิบสอง Cam และใช้งาน Haar Cascade Frontal Face ในการตรวจจับใบหน้า และนำไปเทียบกับไฟล์ trainer dot yml ครับ ถ้าหากตรง ถ้าหากภาพตรงตามฐานข้อมูลเนี่ย จะส่งรูปภาพนั้นและข้อความว่าตรวจพบบุคคลที่รู้จัก แต่ถ้าหากไม่ตรงกับฐานข้อมูลเนี่ย จะบอกว่าตรวจพบตรวจพบบุคคลที่ไม่รู้จักครับ